ก็วันนี้มาดู อ่าขบวนนะฮะ Union Pacific นะครับ วันนี้จัดให้มุมสูงๆนะครับ วันนี้กี่หัวเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ น่าจะเดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หัวนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ เอส ดี นะครับ นี่นะครับบรรทุกอะไรมามั่งก็ไม่รู้นะฮะ ดูเอาเองแล้วกันนะฮะ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ พวกเศษเหล็กล้อหลายๆอย่างนะฮะ รถยนต์นะฮะ เอาผสมโลงกันนะฮะ อ๋อ สายพาน นี่นะครับ เศษเหล็กทั้งนั้นนะฮะ ก็รถน้ำมันนะครับ ปวดหัวนะ ไปนู่นแล้ว ก็ปกติไม่ค่อยได้ถ่ายมุมข้างบนนะฮะ ก็จะถ่ายมุมข้างล่างนะฮะ วันนี้ก็จัดให้นะฮะ เต็มๆนะครับ เอ่อ ของพ่วงนะครับ ก็ตรงที่ผมอยู่นะฮะ จะเป็นย่านเศรษฐกิจนะฮะ ย่านชุมชนด้วย แล้วก็จะมีผู้คนอาศัยอยู่นะฮะ อันนี้น่าจะ โล่งๆ หรือว่าไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ก็จะมีสลับกันไปนะครับ นี่ ข้างบนก็จะมีซีลล็อกนะฮะ ว่ามันทุกมาเต็มนะฮะ แต่ละอันนะครับ วัตถุไวไฟนะฮะ วัตถุเชื้อเพลิง น้ำมันนะครับ ก็ หลายรูปแบบนะฮะวันนี้ พวกเศษเหล็กก็จะเอาไปตรงรีไซเคิลใกล้ๆเนี่ยครับ มันจะมีโรง อ่า รับรีไซเคิลนะฮะ เอาไป ทำเป็นหลายๆอย่างนะฮะ เพราะว่าใกล้ๆเคียงนี้ก็เป็นย่านธุรกิจก็ดี แล้วก็ย่าน อ่า โรงงานก็ดีนะครับ ก็อย่าทำหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับ ก็ตู้พวกนี้ก็จะมีพวกไม้นะ บางทีก็บรรทุกไม้ บรรทุกสิ่งของก็มีนะฮะ แล้วแต่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรอะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ของเป็นของ Norfolk ครับ Southern นะฮะ ก็มีหลาย ผู้ประกอบการนะฮะ ก็อย่าง ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ว่า ในอเมริกาเนี่ย สหรัฐอเมริกาเนี่ย มีผู้ประกอบการรถไฟอยู่ประมาณ แปด เจ้านะฮะ ก็จะ คละคละกันไปนะครับ แต่หลักๆที่แคลิฟอร์เนียเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือมีอยู่สองเจ้าก็คือ อ่า Union Pacific กับ อ่า บี เอ็น เอฟ เอฟ นะฮะ นอกนั้นก็จะเป็นทางเหนือขึ้นไปทาง อ่า ตะวันออกขึ้นไปนะฮะ จะเป็นหนักถ้า จริงๆก็น่าจะเป็นพวก เอ่อ แอล เอ นะ ฝั่ง แอล เอ ก็จะ หลายบริษัทหน่อย เอานะฮะ ก็ยังไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะ หินนะครับ เอาแบบมาเต็มเลยนะฮะ อัดจัดเต็มนะฮะ ผมไม่รู้ว่ากี่ตันนะเนี่ยอันเนี้ย น่าจะเยอะอยู่นะ ก็น่าจะ ใกล้หยุดตรงนี้แล้วนะฮะ ก็จะมี แท้งเปล่ามาด้วยนะครับ ล้อเป็นแผลนะฮะเยอะเลยนะฮะ ขนาดยืนข้างบนเลยยังสั่นเลย นี่นะครับ ก็ใส่หินดินทรายได้นะครับ อันนั้นก็สิ้นสุดนะฮะใกล้แล้ว อืม ก็น่าจะจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวที่เหลือก็น่าจะ อ่าทำขบวนตัดออกเป็นสองส่วนนะครับก็แยกไปนะฮะไปจัดเก็บไว้ นี่นะฮะก็ หยุดแล้วนะครับ ก็จอดไว้นะเดี๋ยวช่วงเย็นเขาก็น่าจะมา ตัดขบวนออกนะครับ โอเคครับผมก็ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ